สวัสดีครับ หลังจากที่ ขัดสีแล้ว ที่ละอองสี ทั้งคันนะขัดไปแล้ว มาเก็บงาน เอาให้หมด นี่ นี่ขัดขัดเคลือบอะไรเนี่ย เคลือบเงาอะ สีขึ้นอะ สายตาผมนะมองระดับเป็นนู่นแหละ สิบสอง เค แล้วนะสายตาสายตามนุษย์นะ มือถือมองแค่ไม่แตกไม่แตกต่างที่จริงตัวเนี้ย True Tone นะ อันนี้ออกแนวหมองๆนะ อันนี้ เงาแบบเงา เงามากๆเดี๋ยวลองพยายามซูมว่ากล้องมันจะเห็นอะไรไหม กล้องนี่มันกีกากจริงๆ สู้สายตาคนเราไม่ได้ เห็นนะ ตรงนี้นี่ไง อันนี้คือเส้นแบ่งกลาง ชายแดนนั่นเนี่ย เส้นชายแดน อันนี้หมอง อันนี้ดำ ผมก็มองไม่ออกหรอกว่ากล้องจับเป็นยังไง แต่สายตาเรามองว่าเนี่ย โซนเนี่ยหมองๆเนี่ยดำเลย ซูมหน่อย อืมแต่ซูมสุด เอาให้สุด เอาให้สุด มุมไหนเห็นเนี่ย นี่เห็นไหม นี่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  ความแตกต่างมาแล้ว อันนี้ ไอ้ที่ขัดขัดปลายของมันนี่นี่นี่เห็นไหม อ๋อ ต้องใช้ นี่นี่นี่ ความ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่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 ความดำความดำ ความดำเห็นไหมไม่มีดำ เนี่ยเนี่ยมีเนี่ยพวก ขาวๆนี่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 มองมองอะเห็นไหม เห็นความหมองเห็นความดำไหมนี่นี่ เนี่ยอันนี้ดำนะดำดำถึงเขตชายแดนตรงนี้นี่ดำ นี่นี่นี่ใช้เงา เห็นไหม นี่ ชัดเจนชัดเจน โฟร์ เค ก็ยังเห็นละ นี่นะ ไม่รู้อะผมไม่ได้ขายของนะ แต่ใช้ได้ดีอะ อันนี้ ขัดสีขึ้นเงาขัดขัดขึ้นสีอะ บอกไม่ถูก เนี่ยคล้ำๆเนี่ย ยังไม่ได้ขัด ทำไมเอาผ้าไมโครไปเช็ดนะ มันก็ไม่ออกนะพวกเนี้ย เช็ดเช็ด ไม่ออก สายตายังจับได้อยู่แต่กล้องไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ากล้องอยู่ในระดับเกรดไหน นี่อันนี้ชายแดน เงาดำสนิท ผมจะใช้ต้องใช้แสงส่อง นี่อันนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นะตรงนี้นะเทียบกับนี่แถวนี้ นี่ผมต้องให้แสงมันกระทบ ให้แสงส่องนี่ ให้เงาแสง วิ่งอ่าสวัสดีครับ